สวัสดีครับพบกับแอดบอกจัดสเปคคอมเท,ทหุ้นนะครับวันนี้ a d ดบอกก็จะมาแนะนําคอมพิวเตอร์เท,ทหุ้น3หน้าจอยอดนิยมนะครับทำไมถึงเป็นเซตยอดนิยมเพราะว่าในราคาประมาณ20,000ต้นๆถึง20,000กลางๆไม่เกิน30,000จะได้คอมเท,ทหุน้นครบชุดเลยนะครับ1ได้เครื่องคอม1เครื่อง2ได้หน้าจอ24นิ้ว3หน้าจอ3ได้ขาตั้ง3หน้าจอแบบนี้เลยนะครับสามารถเลือกได้นะ ว่าจะเอาเป็นขาตั้งวางบนโต๊ะหรือว่าแบบหนีบขอบโต๊ะเพื่อที่จะประหยัดพื้นที่การใช้งานนะครับแต่ขาตั้ง3หน้าจอเนี่ยจะ,จะไม่ใช่แบบนี้นะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็น6หน้าจอแต่ผมเอามาต่อ3หน้าจอให้ดูขาตั้ง3หน้าจอจะเป็นลนักษณะนี้นะครับคล้ายๆแบบนี้เลยแค่ไม่มีด้านบน3หน้าจอแบบนี้นะครับอ่ะถ้าใครดูตรงนี้แล้วแบบอยากสอบถามเอ๊ะแล้วถ้า6หน้าจอเนี่ยราคามันเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่นะครับครบชุดเหมือนกันเลยนะครับก็จะตกอยู่ประมาณ4ี่หมื่นต้น แต่ลูกค้าส่วนใหญ่ที่ทักมาสั่งประกอบคอมกับผมจะเลือกเป็น เซต45,000มากกว่านะผมสเปคมันก็จะแรงกว่าความเสถียรก็จะดีกว่านะครับยังไงก็ถ้าสนใจ6จอก็อ i n b อกมาสอบถามก็ได้นะครับเพราะว่าผมทําตั้งแต่1จอ2จอ3จอ6จอหรือมากกว่า6จอผมก็รับทามีรีวิวให้ดูนะครับมีบริการติดตั้งที่กทอทมอยด้วยนะยังไงถ้าสนใจแบบไหนก็ทักมาสอบถามผู้เรียนก่อนได้เลยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวผมจะพามาบอกนะผมว่าเซตคอมเจ็ดหุ่น3หน้าจอวันนี้มีสเปคคอมแบบไหนกันบ้างซึ่งสเปคคอมจะแตกต่างกับงบประมาณ20,000ต้นๆนะครับ เป็น CPU AMD นะครับแต่ถ้างบประมาณ2 0 0 0 0ื่นกลางๆก,ก็จะได้ CPU Intel Core i5 712เลยนะครับเพียงพอนะครับ i5 712ก็ถือว่ายังใหม่สดอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้ CPU Intel ที่มีขายรุ่นล่าสุดก็จะมีตั้งแต่712 7 3 714นะครับสำหรับ คอมพิวเตอร์เทรหุ้นเนี่ยถือว่าเพียงพอนะครับกับ CPU Intel c o r e อ i5 72เช่นเราดูหุ้นเราดู Netflix ดู YouTube 4K อะไรเงี้ยบอกเลยว่าเหลือเฟือหรือว่าจะสลับหน้าจอสลับหน้าต่างไปมาบอกเลยว่าเพียงพอนะครับดูครับผมสลับหน้าจอไปมาให้ดูเห็นไหมเราจะสลับไป Photoshop สลับหน้าต่างเทรดนะครับสลับไปดูช่อง YouTube อะไรเงี้ยทำได้อย่างลื่นไหลทุกคนเห็นไหมครับคือ ลื่นมากๆครับผมไม่ค้างไม่หน่วงเลยนะครับถ้าใครมีงบหน่อยถ้าอยากจบก็เลือกเป็นซียูซีวีอินเทลก็ได้แต่ถามว่า AMD มันน่าเล่นไหมกลับไปดูรีวิวได้เลยนะครับก็น่าเล่นเหมือนกันนะครับแต่ถ้ามีงบหน่อยก็ไปทางอินเทลก็ได้เช่นกันนะครับผมเลือกได้ทั้ง2แบบเอาล่ะทีนี้เราจะพามาดูรายละเอียดสเปคคอมในวันนี้กันเลยนะครับซีวียูอย่างที่ผมบอกไปนะครับจะเป็น Intel Core ์ห้าหนึ่งนะครับผมมีคอนเนคเตดหกคอร์สิบสองเตทเพียงพอต่อการใช้งานนะครับวันนี้ผมมก็จะา ทดสอบการใช้งานนะครับลองจะต่อรูปภาพลองสลับหน้าจอไปมาให้ดูกันด้วยนะครับในส่วนของเมนบอร์ดนะครับก็จะเป็นเมนบอร์ดของ s l o ล็6 6 6ีนะครับตัวนี้ก็เป็นเมนบอร์ดตัวคุมเลยสามารถต่อหน้าจอแบบนี้ได้3หน้าจอเลยนะครับมีพอร์ต เชื่อมต่อเพียงพอต่อการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็น USB Typ e A USB Typ e C นะครับรองรับการติดตั้ง s d m 2 2สล็อตเลยแล้วก็สล็อตแรกเนี่ยเป็นไฮเปอร์นะครับก็คือรองรับ s d m 2ความเร็วสูง Gen 4x4 นะครับรองรับการ์ด Wi-Fi รองรับการติดตั้งการ์ดจอในอนาคตนะครับถือว่าเป็นเมนบอร์ดตัวคุ้มเลยนะครับต่อมาในส่วนของแรมคอมพิวเตอร์นะครับมาตรฐานก็คือเป็น16กิกสทำให้เราสามารถเปิดโปรแกรมเปิดหน้าต่างหลายหน้าต่างทำได้อย่างลื่นไหลไม่มีสะดุดเลยนะครับในส่วนของ SSD ก็จะใช้เป็นความจุ256กิกนะครับเพราะว่าลูกค้าไม่ได้ลงข้อมูลเยอะก็ใช้256กิกไปก่อนก็ได้ในอนาคตถ้าอยากจะอัปเกรดเพิ่มก็ซื้อ SSD M.2 มาเสียบสล็อตเพิ่มได้นะครับเพราะว่ามีสล็อตเหลืออีกหนึ่งสอตหรือว่าจะเลือกเป็น SSD แบบ SATA มาติดตั้งก็ได้เช่นกันนะครับหรือถ้าเราไม่อยากเสียเวลาอัปเกรดในอนาคตก็แนะนําเป็นความจุ512กิกไปเลยจะได้ลงโปรแกรมเก็บไฟล์ได้เยอะๆนั่นเองนะครับในส่วนของ กาจอครผมกาจอก็จะเป็นกาจอออนบอร์ดนะครับถือว่าเพียงพอนะครับสำหรับการใช้งานในลนักษณะนี้นะครับเช่นเทรดหุ้นดูหนังฟังเพลงทํางานเอกสารดู YouTube 4K ตัดต่อวิดีโอฟูดีบอกเลยว่ากาจอที่อยู่ในตัว 10U เพียงพอในนะาคตถ้าอยากจะต่อมากกว่า3หน้าจอ ก็ซื้อกาจอมาเสียบใส่เพิ่มได้เลยนะครับในส่วนของพาวเวอร์สปายนะครับก็เป็นพาวเวอร์สปาย600วัตต์เพียงพอต่อการจ่ายไฟในวันนี้นะครับเครื่องนี้ใช้ไฟอยู่ละราวประมาณ100ถึง200วัตต์ถือว่าประหยัดไฟมา,มากๆนะครับแล้วก็พาวเวอร์สปายตัวนี้มีระบบป้องกันไฟต่างๆนะครับมีมาตรฐาน80พัทช่วยในเรื่องของการประหยัดไฟอีกด้วยอุปกรณ์ทุกชิ้นเป็นมือหนึ่งใหม่แกะกล่องทุกอย่างนะครับไม่มีมือ2ไม่มีจะใส่มือ2นะครับเบิกใหม่จากศูนย์นประกัน เริ่มต้นตั้งแต่1ปีถึง3ปีนะครับถ้าซื้อไปแล้วของมีปัญหาภายใน14วันผมเปลี่ยนให้ใหม่อย่างเช่นซื้อไปแล้วและมีปัญหาวันที่10วันที่11เนี่ยผมก็เปลี่ยนให้ใหม่เลยไม่ต้องรอเค็มนะครับบางร้านแค่7วันของผมก็คือเพิ่มให้เท่าหนึ่งเลยนะครับร้านเราเนี่ยเป็นร้านแรกๆของประเทศเลยนะครับที่ทําตลาดเกี่ยวกับคอมเดตหุ้นนะครับมีลูกค้า ทั่วประเทศเลยมีบริการติดตั้งที่กทมอีกด้วยนะครับแต่จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับขึ้นอยู่กับที่ที่ลูกค้าอยู่นะครับก็คำนวณตามระยะทางในเรื่องของการบริการหลังการขายหายห่วงได้เลยนะครับเพราะว่าเราลองผิดลองถูกมาหมดแล้วนะครับว่าสายเชื่อมต่อสายไหนดีไม่ดีเมนบอร์ดตัวไหนแรลมตัวไหนใช้ดีใช้เสถียรจอไม่ฟนะครับเราลองผิดลองถูกทั้งหมดแล้ว ทุกชิ้นที่เอามาประกอบคอมเตทหุ้นจะเป็นของดีมีมาตรฐานทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าเรารู้ดีลูกค้าเตทหุ้นถ้าคอมมีปัญหาคอมค้างขึ้นมาบางทีพอร์ทหุ้นอาจจะเสียหายหลายบาทเลยนะครับก็จะใช้เป็นของดีมีคุณภาพเลยนะครับมีปัญหาแบบน้อยมากๆนะครับแทบจะไม่เจอเลยนะครับคอมเตทหุ้นขั้นตอนการจ่ายเงินก็จะมีหลายช่องทางน,นะครับอย่างเช่นมัดจาก่อนส่วนหนึ่งส่วนที่เหลือโอนวันที่ผมจะส่งของอย่างเช่นลูกค้าโอนมัดจามาแล้ว5 0 0 0บาท วันที่ผมประกอบเสร็จเนี่ยอย่างเช่นวันนี้ผมประกอบเสร็จพร้อมส่งให้ลูกค้าแล้วผมก็จะทักไปบอกลูกค้าว่าลูกค้าครับคอมของลูกค้าพร้อมส่งแล้วนะครับโอนตังค์ที่เหลือมาได้เลยลูกค้าก็จะโอนตังค์มาปุ๊บผมก็จะส่งให้ภายในวันนั้นก็จะส่งฟรีนะครับหรือว่าจะเลือกเป็นเก็บเงินปลายทางก็ได้แต่เก็บเงินปลายทางเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมจากบริษัทขนส่งนะครับในส่วนค่าใช้จ่ายที่ชาร์จเนี่ยผมจะไม่ได้เลยก็คือจะจ่ายให้ขนส่งอย่างเช่นลูกค้าสั่งคอมงบ25สองหมื่นป้าใช่ไหมมัด ที่ขนส่งเขาเก็บนะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนหรือว่าจะรูดบัตรเครดิตก็ได้นะครับทั้งจะโอนเต็มหรือว่าจะเป็นผ่อนผ่านบัตรก็ได้เช่นกันนะครับมีให้เลือกหลายหลายช่องทางเอาล่ะเดี๋ยวทีนี้ผมจะพามาสาธิตการใช้งานเบื้องต้นกันดีวกว่าว่าคอมเทรดหุ้นเครื่องเนี้ยมันทําอะไรได้บ้างนอกจากเทรดหุ้นนะครับบอกเลยว่าเหลือเฟือนะครับจะเอาไปเล่นสตรีมอัดหน้าจอเปิดคอร์ออนไลน์ได้หมดนะครับกับสเปคคอมในวันนี้เบื้องต้นผมได้สาธิตการสลับหน้าจอไปมาให้ดูแล้วใช่ไหมครับเนี่ย จะเป็นการสลับหน้าจอหลักในการใช้งานเบื้องต้นอย่างเช่นเราดูหุ้นเราสลับหน้าจอมาตัดต่อรูปภาพนะครับอ่าเนี่ยปรับแสงเห็นไหมครับปรับแสงนี่สามารถทําได้อย่างลื่นไหลนะครับไมว่านะครับขยับหน้าต่างเห็นไหมทีนี้เราเปึ๊บนี่เราสลับมาหน้าต่าง r ท d i n g View นะครับหรือว่าจะสลับมาหน้าต่าง เปิด u t u b e เห็นไหมครับจะสังเกตเห็นว่ามันลื่นไหลสมูทมากๆครับทุกคนหรือเราจะย้ายหน้าต่าง Photoshop นะครับนี่ก็กดปุ๊บนะลากมาฝั่งซ้ายลากมาฝั่งซ้ายหรือว่าเราจะลากไปฝั่งขวาเห็นไหมครับทำได้อย่างลื่นไหลแต่และหน้าจอทำงานอิสระนะครับปุ๊บนี่เราเก็บงาน Photoshop ไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาเข้าออเดอร์ออกออเดอร์ตรงนี้ก่อนก็ได้หรือว่าเราจะ ย้ายหน้าต่างฟังเพลงมาจอฝั่งกลางแล้วก็ย้ายหน้าต่างเทปไปฝั่งขวาเห็นไหมครับแล้วก็สังเกตดูการขยับหน้าต่างก็ทําได้อย่างลื่นไหลกลับมาครับปุ๊บลองใส่ตัวหนังสือดูนะครับขยายปุ๊บผมจะใส่อะไรผมจะใส่ลาย ID นะครับ S I A D P O OK. K ใส่เป็นเบอร์โทรผมแล้วกัน0827498688อ่ะอันนี้ก็เผื่อใครสนใจโทรมาปรึกษาสอบถามก่อนก็ได้นะครับนี่แล้วก็ใส่ตัวหนังสือปึ๊บตัดต่อรูปภาพได้หมดเลยครับตัดต่อรูปภาพเถืหุ้นนะครับนี่ศัยเบอร์โทรตัดต่อรูปภาพบอกเลยว่าเหลือเฟือนะครับนี่การย้ายหน้าต่างเห็นปะ ทำได้อย่างรวดเร็วไม่ค้างไม่กระตุกเลยตอนนี้นะครับเราก็กําลังทดสอบดูวิดีโอ 4K นะครับนี่ดู 4K ก็สามารถดูได้อย่างลื่นไหลสมูทสุดๆเลยนะครับระหว่างที่เราดูวิดีโอเราก็สามารถทําอย่างอื่นไปด้วยได้นะผมเช่นเทรดหุน้นดูการาฟหุ้นนะครับดูซูมเข้าซูมออกได้อย่างลื่นไหลนะครับย้ายหน้าต่างนี้ไปนู้นนู้นไปนี้แต่ละหน้าจอทํางานอิสระหรือว่าเราจะ,ะฟิปหน้าจอมาตัดต่อดูภาพ ก็ยังได้ครับเห็นไหมบอกเลยว่าสเปคน,นี้คุ้มค่ามากๆนะครับผมนอกจากจะเทรดหุ้นแล้วเรายังสามารถทํางานออฟฟิศทํางานหลายหน้าจอเราไม่ต้องเสียเวลาสลับหน้าต่างไปมานะครับเพราะว่าถ้าเราดูในโทรศัพท์หรือว่าดูใน iPad มันก็ดูได้แค่หนหน้าจอใช่ไหมแต่ถ้าเรามีคอมเทรดหุ้นคอมทํางานออฟฟิศสจอเนี่ยเราก็สามารถจัดก,การได้เลยว่าเราจะให้จอนี้ทํางานออฟฟิศจอนี้เทรดหุ้นจอนี้ ดูหนังอะไรก็ว่ากันไปนะครับสามารถทําได้อย่างอิสระเลยนะครับถ้าใครสนใจคอมเทรหุ้นก็ทักเพจทักไลน์มาเลยวก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับคิดถึงคอมเทรหุ้นคิดถึงแอดด็กจัดสเปคคอมสวัสดีครับ